กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะคะ
มาจากชลบุรี
จากจังหวัดน่านค่ะ
จากนครพนมค่ะศรีสะเกษค่ะ
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
Mister Michael also from Wellington or Auckland from New Zealand.
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ลูกมาถึงวันนี้ก็คือเขาเรียนจบแล้วก็สามารถใช้วิชาชีพที่เขาเรียนมาไปประกอบอาชีพที่น่าภาคภูมิใจค่ะ
รู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวครับที่ นำความสำเร็จมาสู่ครอบครัว มาความมาความดีใจมาให้ปู่กับย่านำ
แม่ก็ดีใจหลายค่ะนี่เห็นความสำเร็จของลูก ว่าว่าออกตื่นตันใจค่ะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าแม่ภูมิใจที่ลูกทำให้แม่ได้สำเร็จภูมิใจที่สุดรักลูกคนนี้มากที่สุดเลยค่ะ
ถ้าไปวัดก็บอกว่าสร้างวัดสร้างศาลาเนาะอันนี้อันนี้เราสร้างคนไหม <laughs> ก็ความสำเร็จก็ภูมิใจมากๆครับผม
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะค่ะรู้สึกดีที่แบบมาถึงวันนี้อะไรเงี้ย ขอบคุณที่แบบ ส่งมาจนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ที่แบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยมา
มันเป็น ครั้งสำคัญของชีวิตเลยค่ะค่ะเป็นเป็นเป็นประวัติศาสตร์ในชีวิตค่ะก็ที่มมสมอบให้นะคะเป็นเป็นผลลัพธ์ของมมสซึ่งต้องอยู่ในใจเสมอเลยค่ะเรื่องแบบนี้ค่ะค่ะขอบพระคุณทางมมสนะคะที่ผลักดัน ให้เรามีโอกาสได้ใส่ชุดครุยสามขีดตัวนี้เป็นความฝันของชีวิตค่ะเป็น เป็นเรื่องราวของวงตระกูลที่ต้องบันทึกไว้เลยนะคะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ว่าเราได้รับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าครับเป็นความภูมิใจและก็เป็นเกียรติอย่างสูงสุดของการเป็นบัณฑิตในครั้งนี้มากๆเลยครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้รับเป็นพิเศษค่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาที่ท้อเวลาที่สิ้นหวังหรือว่าหมดกำลังใจเรามีวิธีการคิดหรือว่ามีกำลังใจจากใครบ้างคะ
ก็คิดว่า มีคนที่ลำบากกว่าเรา อยู่แล้วก็ มีคนที่แบบว่าให้กำลังใจเราแล้วเราก็ให้กำลังใจตัวเองค่ะว่าเออเราก็ต้องสู้อย่าท้อท้อได้แต่ก็อย่าถอยท้อแล้วก็สู้ใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดเลยค่ะก็คือหายากที่ที่เขาจะได้มีโอกาสนี้
มันปลื้มใจจริงๆครับก็เป็นโอกาสมันก็รอรอมาสองสามปีที่จะได้รับเสด็จครับ ปลื้มครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับผม
เตรียมชุดนี้ตั้งแต่หลายวันค่ะเพราะว่าจะมารับเสด็จพระองค์ท่านค่ะปลาปลื้มใจที่สุดค่ะที่เห็นพระองค์ท่านค่ะปลาปลื้มใจมากค่ะขอให้พระองค์ท่านนี่ทรงพระเจริญอายุยิ่งยืนนานเลยค่ะ
บอกหลานเนี่ยค่ะ
ว่าจังไหน
<laughs> เป็นห่วงหลานบ่
เป็นอยู่จ้ะ
เขาสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
เพิ่นซาบซึ้งใจหลายวาระหลายโอกาสเลยนะครับเพิ่งได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพนะครับรวมไปถึงมือที่หลานเนาะแม่ประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะ
Uh, of the graduation and uh, especially with the Princess of Thailand attending. Um, so we we look forward to the ceremony today.
ภาคภูมิใจมากนะครับที่เจ้าหญิงของเมืองไทย ท่านบอกว่าเป็น princess นะครับเป็นเจ้าหญิงของเมืองไทยที่พระองค์ท่านเสด็จมาในงานพระราชทานปริญญาบัตรนะครับให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาท่านภาคภูมิใจมากที่โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตได้เดินทางมาจากนิวซีแลนด์แล้วก็ได้มาร่วมในพระราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้
วันนี้ก็เหมือนได้กลับมหาวิทยาลัยเก่า แล้วก็คือมันก็เป็นส่วนหนึ่งมันคือคือมันเป็นการเติมความฝันผมว่าจริงๆแล้วผมเคยตั้งใจว่าจะเรียนให้จบปริญญาเอกนะครับแต่ว่าที่สุดก็เรียนถึงแค่ปริญญาโทแล้วไปทำงานมันติดพันเลยไม่ได้เรียนต่อคราวนี้ก็เลยถือว่ามหาลัยได้กรุณามอบปริญญาให้ผมในคราวนี้เนี่ยก็เลยทำให้มันมีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แผ่นดินไทยต้องรักอันดับแรกเลยและก็สำนึกในบ้านเกิดสำคัญมากเราจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่ทุกภาคมันจะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไปภาคเหนือก็อีกแบบฟ้อนเล็บไปภาคใต้ก็โนราไปภาคอีสานก็หมอลำไปแล้วก็ศิลปะอย่างอื่นทุกภาคมันมีความโดดเด่นแตกต่างกันไป
ใช่ครับ
ให้รักและก็สำนึกในบ้านเกิดของเราให้มากที่สุดและสำนึกในแผ่นดินไทยที่เราเกิดอันนี้สำคัญมาก